วรรณคดี พระอภัยมณีของสุนทรภู่ ในครั้งนี้ครูก้อยได้ร่างลายเส้นไว้ให้ดูหลายคลิปเลยนะคะ แยกเป็นตัวละครเป็นตัวๆ ในครั้งนี้ก็มาลงสีให้นะคะ ตามคำขอของน้องๆ หวังว่าจะรับชมกันด้วยนะสำหรับคนที่ขอ แล้วก็คงจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆที่จะเอาไปใช้ประกวดในวันสุนทรภู่นะคะ วิธีการของครูเนี่ยก็ลงให้ดูแบบคร่าวๆ น้องๆสามารถใช้วิธีการแบบดูแคปเป็นส่วนๆ แล้วก็ค่อยๆทำตามไปได้ หรือไม่ก็วิธีการมันถ้าอธิบายคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าเห็นว่าครูลงสีอะไรเนี่ยจะลงตามก็ได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนสีเองก็ได้นะคะ อย่างผิวเนี่ยเราลงครีมทั้งหมด ส่วนที่เป็นทองก็ลงเหลืองทั้งหมด ตรงไหนที่เราอยากได้สีอะไรก็ลงสีนั้นไว้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมากดน้ำหนักเพิ่มไปทีละส่วน วิธีไล่สีตาหน้าอะไรเงี้ยจะลอกครูหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างเองก็ได้ หรือว่าจะดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้กับผลงานชิ้นอื่นๆก็ได้นะคะ นางผีเสื้อสมุทรเนาะ ม้านิลมังกร พระฤาษี นางละเวง แม่ลูกสุดสาครนะคะ สุดสาครกับนางเงือก แล้วก็นางสุวรรณมาลี สินสมุทร พระอภัยมณี แล้วก็ตัวร้ายของเราก็คืออุสเรนนะ ครูก้อยวาดไว้ให้ดูหมดทุกตัวแล้ว เนี่ยค่ะ วิธีการก็คือหลังจากเราลงสีไว้แล้วว่าอยากได้สีอะไรนะคะ แล้วก็มากดน้ำหนักเพิ่มไปทีละส่วนแบบนี้ จะไล่ทำตามครูไปทีละขั้นตอนก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูสีรวมๆแล้วก็วาดไปแคปดูเป็นส่วนๆไปก็ได้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดใจให้ครูด้วยนะ แล้วครูจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาให้รับชมอีกนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตัดเส้นทองนะคะ เน้นด้วยสีแดงที่นางผีเสื้อสมุทรสวยๆ หวังว่าจะถูกใจน้องๆนะ
บ๊ายบายจ้า